ครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่งมีเงินทองไร่นาข้าทาสบริวารจำนวนมาก ท่านกุศลเศรษฐีและภรรยาเป็นคนใจบุญ ชอบช่วยเหลือคนยากจนและชาวบ้านยากไร้ กุศลเศรษฐีมีบุตรชายคนหนึ่ง เป็นคนที่มีนิสัยเกเร ดุร้าย และหยาบคายกับเหล่าข้าทาสบริวาร รวมถึงท่านเศรษฐีและภรรยาด้วย แม้ว่าจะคอยอบรมพร่ำสอนบุตรชายคนเดียวนั้นเพียงใดก็ตาม ท่านพี่ เราจะทำอย่างไรกันดี ลูกของเรานับวันยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งมีนิสัยโหดร้าย หยาบคายเกินเด็กวัยเดียวกัน ฉันกลัวเหลือเกิน หากลูกของเราเติบโตขึ้น จะไม่มีใครควบคุมหรือห้ามปรามเขาได้ พี่เองก็จนปัญญาเหลือเกิน ทั้งครูบาอาจารย์ รวมไปถึงบัณฑิตที่มีความรู้ ไม่มีผู้ใดสามารถอบรมสั่งสอนลูกเราได้เลย ต่างคนก็ต่างเอื้อมระอา ไม่อยากที่จะมาสอนลูกชายของเรากันหมดแล้ว ขณะนั้นคนรับใช้ชายผู้หนึ่งได้เข้ามาหากุศลเศรษฐีเพื่อรายงานอะไรบางอย่าง นายท่านขอรับ ข้าเห็นพระธุดงค์มาปักกรดอยู่ที่บริเวณชายป่าท้ายหมู่บ้านขอรับ ดูท่าทางพระธุดงค์รูปนี้จะมีวัดปฏิบัติที่สำรวม ดูน่าเลื่อมใสยิ่งนักนะขอรับ กุศลเศรษฐีได้ยินเช่นนั้น ก็มีจิตเลื่อมใส อยากที่จะทำบุญแก่พระธุดงค์ จึงบอกกับคนรับใช้ว่า เจ้าจงไปกราบเรียนพระคุณเจ้ารูปนั้นแทนข้าที ว่าข้านิมนต์ให้มาฉันเพลที่บ้านของข้า ครั้นเมื่อถึงเวลาใกล้เพลคนรับใช้ก็ได้ไปนิมนต์พระธุดงค์ให้มาฉันเพลที่บ้านของกุศลเศรษฐี นิมนต์พระคุณเจ้าขอรับ ขณะที่พระธุดงค์กำลังฉันเพล ท่านก็ได้สังเกตเห็นสีหน้าอันบ่งบอกถึงความไม่สบายใจของกุศลเศรษฐีและภรรยา จึงเอ่ยถามขึ้นว่า โยมทั้งสองมีเรื่องทุกข์ใจอันใดหรือ บอกกล่าวให้อาตมาได้ฟังเถิด พระธุดงค์เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา กุศลเศรษฐีเล่าเรื่องไม่สบายใจให้พระธุดงค์ได้ฟัง คือเรื่องของบุตรชายที่มีนิสัยเกเร ดุร้าย หยาบคาย ท่านเศรษฐีพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอบรมบุตรชายให้มีนิสัยอ่อนโยน สุภาพ แต่ก็ไร้ผล บุตรชายของท่านเศรษฐี มีนิสัยดุร้าย หยาบคาย จนเป็นที่เอือมระอาของญาติพี่น้องและข้าทาสบริวาร รวมทั้งชาวบ้านร้านค้าภายในเมือง ท่านเศรษฐีหนักใจมาก เพราะบุตรชายเพียงคนเดียวนี้จะต้องเป็นคนสืบสมบัติและดูแลบริวาร รวมถึงกิจการมากมายของท่านเศรษฐี พระธุดงค์ได้ฟังเรื่องที่กุศลเศรษฐีเล่ามา พระธุดงค์ก็รับรู้ด้วยญาณสมาธิในทันที จึงขอสถานที่บริเวณสวนหลังบ้านของกุศลเศรษฐีเพื่อปฏิบัติสมาธิและเดินจงกรม ขณะที่พระธุดงค์กำลังปฏิบัติสมาธิอยู่ บุตรชายเศรษฐีก็ได้เข้ามาเห็นด้วยความบังเอิญ บุตรชายเศรษฐีจึงยืนมองพระธุดงค์ที่มีกิริยาที่สงบนิ่งด้วยความสงสัย
ท่านเป็นใครมาจากไหนหรือ
อาตมาเป็นพระธุดงค์ ที่มาที่นี่ ก็เพราะได้รับการนิมนต์ของท่านกุศลเศรษฐี ท่านคงจะเป็นบุตรชายของท่านเศรษฐีสินะ ใช่สิ บุตรชายของกุศลเศรษฐีตอบพระธุดงค์ด้วยน้ำเสียงห้วน ท่านมีพี่น้องกี่คน พระธุดงค์เริ่มสนทนาเพื่อสร้างความคุ้นเคย
คนเดียว
บุตรชายเศรษฐีตอบเสียงห้วน นับว่าท่านโชคดี
โชคดียังไง
โชคดีที่ไม่ต้องมีใครมาแย่งความรักจากพ่อและแม่ บุตรชายท่านเศรษฐีพอใจมากกับคำพูดของพระธุดงค์ เมื่อคุ้นเคยกับบุตรชายของท่านเศรษฐีได้แล้ว พระธุดงค์ก็พาไปเดินเที่ยวเล่นในสวนหลังบ้าน ท่านรู้จักต้นไม้นั่นไหม พระธุดงค์ถามพลางชี้ไปที่ต้นสะเดาต้นเล็กต้นหนึ่ง
ไม่รู้จัก
บุตรชายท่านเศรษฐีสั่นหัว ลองไปเด็ดมาเคี้ยวดูสิ บุตรชายท่านเศรษฐีทำตามที่พระธุดงค์แนะนำ จึงเดินไปเด็ดใบสะเดาใบหนึ่งมาเคี้ยว แต่ยังไม่ทันไรก็บ้วนทิ้ง พร้อมทั้งตะโกนด่าเสียงดังลั่น
ใบอะไรวะขมขนาดนี้
เป็นอะไรไปหรือ พระธุดงค์แกล้งถาม
ก็ใบไม้นี่นะสิ
บุตรชายท่านเศรษฐีชี้ไปที่ต้นสะเดาด้วยท่าทางโมโหร้าย
มันใบต้นอะไรวะขมบรรลัย ต้นแค่นี้มันยังมีพิษร้ายขนาดนี้แล้วโตขึ้นพิษจะร้ายขนาดไหน ใครเผลอกินเข้าไปไม่ตายกันหมดหรือ
ว่าแล้วบุตรชายท่านเศรษฐีก็เดินรี่เข้าไปถอนต้นสะเดาแล้วขยำจนแหลกละเอียดมิหนำซ้ำยังกระทืบซ้ำ
ท่านถอนต้นสะเดาก็เพราะโกรธว่ามันมีรสขม และรังเกียจว่าหากปล่อยให้มันโตใหญ่ขึ้นไปจะเป็นอันตรายต่อคนได้ ท่านก็เหมือนกัน ขณะที่ทุกคนทั้งในและนอกบ้านต่างเห็นท่านเป็นเหมือนต้นสะเดา เพราะรังเกียจในพฤติกรรมที่ดุร้ายหยาบคายของท่าน และเชื่อได้ว่า ต่อไปในภายภาคหน้า พวกเขาจะทำลายท่านเหมือนอย่างที่ท่านทำลายต้นสะเดา
บุตรชายท่านเศรษฐียืนฟังพระธุดงค์พูดด้วยความตกตะลึง เพราะนึกไม่ถึงว่าจะมีผู้บังอาจสอนตนได้เช่นนี้ พระธุดงค์เข้าใจท่าทีของบุตรชายท่านเศรษฐีดี จึงถือโอกาสนั้นอบรมต่อว่า
ท่านจะต้องไม่ทำตัวเหมือนต้นสะเดาอีกต่อไป นับแต่นี้ขอให้มีเมตตากรุณาต่อทุกคน และมีความอดทนหนักแน่นให้มาก ไม่ควรพูดให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจ แต่ควรพูดให้เกิดความรัก ความสามัคคี เพราะคนเหล่านี้จะช่วยเหลือท่านต่อไปในอนาคตข้างหน้า
ถึงตรงนี้ บุตรชายท่านเศรษฐีมีอาการซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัด เริ่มสำนึกผิดน้ำตาคลอ
ขอบพระคุณท่าน นับว่าโชคดีที่พ่อได้พาเรามาพบกับท่าน มิฉะนั้นแล้ว เราคงจะหลงตัวทะนงตนไปอีกนาน เราขอขอบพระคุณท่านมาก
ครั้นแล้ว บุตรชายท่านเศรษฐีก็ก้มลงกราบพระธุดงค์และกล่าวปฏิญาณตนเป็นคนดีตลอดไป